สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับของวัน ที่ 25 กุมภาพันธ์ 65 นะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 25 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 23 กันก่อนนะครับ ในส่วนของผลนะครับวันที่ 23 นะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับผมให้เด่นไปที่ 9 และก็ 0 นะครับ ฟันไปให้ที่ 0 นะครับผลนะครับ20422 นะครับ ก็เข้ามาที่ 0 หลัก 10 บนนะครับในส่วนของเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ และก็ในส่วนของ เด่นสูตรใหม่นะครับ เด่นสูตรใหม่นะครับที่ ผมให้ไว้ก็3 0 กับ 3 นะครับฟันไปที่ 0 นะครับแล้วก็มาชนกระเด็น สูตรปกตินะครับ ก็มาที่ 0 นะครับ ก็มาที่ 0 นะครับ ในส่วน ของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับก็ถือว่ายังเดินถึงแม้จะไม่มาคู่ ไม่ได้มาที่ตัวคู่ 2 ตัวนะครับแต่ว่า มารูดทั้ง 2 สูตรนะครับแล้วก็เป็นตัวชนที่ผมบอกว่าชนกันที่0นะครับมี 0 มีโอกาสมาได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มาที่0บนนะครับก็ถือว่าแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับใน แนวทางของวันที่ 25 กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เด่น 2 ตัวนะครับ ของลาวพัฒนาวันที่ 25 กันนะครับในสูตรของปกตินะครับ เด่น 2 ตัวนะครับ ที่ผมคำนวณได้นะครับสำหรับ แนวทางของวันที่ 25 นะครับเด่น 2 ตัวคำนวณได้ที่ 0 และก็ 1 นะครับ ผมฟันให้ไปที่ 0 นะครับ ในส่วนของ ลาวพัฒนานะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ เบิ้ลหามนะครับมีโอกาสมาได้นะครับสำหรับลาวพัฒนา วันที่ 25 นะครับ ชุดคู่ 0 นะครับ ก็จะได้ที่ 04 05 06 07 และก็ 08 นะครับ ชุดคู่ 1 ก็จะเป็น 14 15 16 17 และก็ 18 นะครับ ชุด3ตัวนะครับของลาวพัฒนานะครับได้ที่604แล้วก็706และก็005นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณที่5 1และก็8นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่04และก็06นะครับชุดแล้วก็16และก็14นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่706นะครับแล้วก็604นะครับ ในส่วนของ3ตัวนะครับผมให้ไว้2ชุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมก็จะ ให้ไว้เช่นเดิมนะครับเพราะแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมก็จะให้คู่กันแบบนี้ไป นะครับในทุกๆงวดนะครับ ถ้าแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ สำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ของงวด25นะครับคำนวณได้ที่5และก็0นะครับ ผมเน้นไปให้ที่5นะครับ สำหรับ เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะจับคู่ชุด3ตัวเช่นเดิมนะครับในส่วนของ เด่น2ตัวนะครับทั้ง2สูตรนะครับชนกันที่0นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันว่า0จะมาอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจับคู่3ตัวให้เช่นเดิมนะครับก็จะได้ที่0 1 5แล้วก็0 1 0แล้วก็0 5 0แล้วก็1 5 0นะครับ ในส่วน ก็จะได้ที่4ชุดนะครับแต่ว่าจะมี ชุด150นะครับ ที่ชนกับชุดแรกนะครับ ชุด2ตัวนะครับจับคู่2ตัวนะครับก็จะได้ที่05และก็00 15และก็10นะครับก็จะได้ที่4ชุดนะครับ ในส่วนของ ชุด2ตัวจับคู่ระหว่างเด่น2ตัวนะครับของลาว พัฒนา สูตรปกตินะครับแล้วก็ เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมแนวทางนะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับผมให้เน้น ไปที่ แนวทางปกติที่ผมให้ไว้ใน อยู่แล้วนะครับก็คือ0และก็1นะครับในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เป็นตัวประกบนะครับให้นำไปพิจารณา เป็นชุดรองนะครับ ก็ถ้าชนมาแบบนี้นะครับ ก็คิดว่านะครับ ส่วนตัวคิดว่าตัวชนก็อาจจะมานะครับ แต่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ หรืออาจจะมาตัวไม่ชนก็ได้นะครับ ในส่วนของเด่น 2 ตัวนะครับ 0 และก็ 1 นะครับ มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ ก็คือ 1 นะครับ ผมถึงบอกว่ามันมีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะครับ อาจจะมาตัวคู่ก็ได้นะครับ อาจจะมาคู่ จับคู่กันนะครับ อาจจะมาที่ 05 หรือ 15 10 อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวนะครับ ในงวดวันที่ 25 นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ทั้ง 0 และก็ 1 นะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสมาได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ ผมฟันธงไม่ได้นะครับ แต่ในส่วนของทั้ง 2 สูตรชนกันที่ 0 นะครับ ไม่แน่ 0 อาจจะมาอีกนะครับ ส่วนตัวนะครับที่ชอบนะครับก็ ชอบที่ 04 กับ 06 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ 3 ตัวก็ชอบชุด 604 นะครับ ก็ คิดว่า 0 นะครับ มีโอกาสมาอีกนะครับ ส่วนตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันในวันที่ 25 นะครับ ว่า 0 จะมาได้อีกหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ หวังว่าแนวทางจะเดินต่อนะครับ ก็ เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เช่นเดิมในทุกๆคลิปนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ยังไงอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับเฮงๆรวยๆกับ แนวทางของลาวพัฒนาวันที่ 25 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ